ได้หมดถ้าถก
เอาเลยครับผมสวัสดีนะครับชาวเกม Minecraft ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะผม TAO-STARK GAMER ครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว add-on Minecraft กันอีกเช่นเคยนะผมก็ไปดูกันครับ ก็สำหรับ add-on นี้นะครับผมก็เป็น add-on ทางด้านของรถสปอร์ตฟอร์มูล่าวันนั่นเองนะครับผมก็เป็นรถแข่งสนามที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับโอเคมันก็มี2คันครับผมนี่ครับมันได้แทนที่เจ้าไข่สไปเดอร์นะครับผมนะก็จะมีคันสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับก็แบบว่ารายละเอียดนี่แบบว่าครั้งนี้สวยกว่าเยอะนะครับผมนะก็สุดยอดครับผมนะโคตรสวยอ่ะดูดินี่ครับผมนะโอ้โห สุดยอดครับผมนี่ครับก็เลือกขี่เลือกสีที่ชอบกันได้นะครับผมนะก็ชอบสีไหนก็ขี่สีนั้นนะผมนะก็ไม่ชอบเลยก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคนะครับโอ้โหดูล้อนี่ ก็เฟี้ยวอยู่นะครับผมนะดูดิแม่งสวยจนติดดินนะ <laughs> สวยลากดินนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับรถเจ้า2คันนี้นะครับขาดไปเลยไม่ได้ครับนั่นก็คือกุญแจนั่นเองนะครับผมก็กุญแจมันได้แทนที่เจ้าอะไรวะเนี่ย เบ็ดแครอทนะครับผมนะก็นี่เลยขาดไปไม่ได้ครับผมถ้าไม่มีกุญแจก็ไม่สามารถขี่ได้นั่นเองครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาขับกันเลยนี่ครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นข้างในเนี่ยมันมีไอ้นั่นด้วย เนี่ยภายข้างในเนี่ยมันมีอะไรให้ดูด้วยเนี่ยมันก็แบบว่าจัดว่าเด็ดครับผมนะก็โอ้โหเบาะนั่งนี่สูงจัง <laughs> โอเคดูครับเดี๋ยวผมจะขับเล่า เป็นไงครับผมนะก็สุดยอดครับผมมีความเร็วมากครับผม <laughs> แม่งโคตรเร็วอ่ะเนี่ยผมนะโอ้ โหแม่งโคตรเร็วแน่ <laughs> โอเคมันก็เร็วนะครับผมนะก็เอาไว้ขับขี่ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะผมนะก็เอาไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะโอ้โหสุดยอดครับผมก็สมมากที่จะเป็นรถแข่งที่แบบว่ามีความเร็วนะครับผมนะโอ้โห โอ้ เริ่มบ้าแล้วโอเคก็จะมีอะไรก็ด้วยไม่ดูเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็โหลดเอาไปเล่นกันด้วยนะครับผมก็สำคัญเลยอย่าลืมกดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับขอให้ทุกคนสนุกไปกับเกม Minecraft โอ้โหพระอาทิตย์ตกแล้ว <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ